สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปป.ลาวพี่น้องกัมพูชาพี่น้องชาวลาหูเลยครับ นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 วันนี้มาเจอกันข่าวรอบที่ 2 ข่าวรอบเย็นนะครับ นี่นะครับผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ครับก็มาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับวันนี้ได้มีเหตุการณ์ กราดยิงกันเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ วันนี้นะครับทางกองกำลัง PDF นะครับกำลัง 10 คนนะครับ ได้เข้ามาอย่างพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับและมีการยิงกระหน่ำนะครับสถานีตำรวจพม่า ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับสภ.ท่าสนนะครับ วันนี้นะครับเวลา 11:30 น.นะครับ กองกำลัง PDF นะครับมาด้วยกัน 10 คนนะครับมีการยิงปืนกระหน่ำ สถานีตำรวจพม่าท่าสนนะครับก็ทำให้ตำรวจพม่าเสียชีวิตคาที่ 3 นายนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับวันนี้นะครับทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่นครย่างกุ้ง ก็มีการออกมาเผยแพร่ภาพวิดีโอนะครับ การเข้ายิงถล่ม สถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สภ.ท่าสนนะครับทำให้ตำรวจพม่าเสียชีวิต 3 รายนะครับ หลังจากที่มีการยิงกระหน่ำนะครับทางกองกำลัง PDF นะครับก็มีการ ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับก็ได้ขับรถยนต์มานะครับและ มาถึงหน้าสภ.ท่าสนนะครับก็มีการยิงกระหน่ำ ทันทีนะครับตำรวจพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับก็ทำให้ได้เสียชีวิตไป3 รายนะครับแต่ก็ไม่มีรายงานผู้ที่ ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างไรนะครับ ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นั้นนะครับก็ปลอดภัยดีนะครับไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับนอกจากเป็นผังที่มาโจมตีนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่นครย่างกุ้งเมื่อเช้าของวันนี้นะครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับวันนี้กองทัพพม่านะครับลูกน้องของกบฏมินอ่องลาย ไม่พอใจนะครับที่กองทัพเอกราชกสิณ KIA นั้นโจมตีอย่างหนักนะครับในพื้นที่รัฐกสิณหลายเมืองด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับกองทัพพม่าไม่สามารถที่จะเสริมกำลังเข้าไปอย่างพื้นที่รัฐกสิณนะครับเสริมเข้าไปทางขบวนรถไม่ได้นะครับไปทางเท้าก็ไม่ได้นะครับวันนี้ก็มาแผนใหม่นะครับ ทางกบฏมินอ่องลายนะครับมีการสั่งให้กองทัพพม่านะครับเสริมกำลังเข้ามาทางอากาศนะครับวันนี้ก็นำเครื่องบินรบหรือว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับก็มา2คันนะครับ เฮลิคอปเตอร์1ลำและ เครื่องบินรบ1ลำนะครับก็มาด้วยกัน2ลำนะครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับทาง กองทัพพม่านะครับ ก็มีการมาทิ้งระเบิดนะครับ ในพื้นที่รัฐกะสินเมืองโมยินนะครับ วันนี้นะครับมาด้วยกัน2ลำนะครับ วันนี้นะครับเมื่อเวลา 14 นาฬิกานะครับกองทัพพม่านะครับ ก็ได้นำเฮลิคอปเตอร์ และเครื่องบินรบนะครับ เข้ามาทิ้งระเบิดในพื้นที่หมู่บ้านโมยินนะครับ ในพื้นที่รัฐกะสินนะครับ หลังจากที่กองทัพพม่านะครับ มีการมาทิ้งระเบิดนะครับ ในพื้นที่เมืองโมยินนะครับ ก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็ต่างพากันหนีออกจากหมู่บ้านไปนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทางกองทัพเอกราชกสินนะครับ หรือว่า KIA นะครับ ก็มีการยิงตอบโต้ทางกองทัพพม่านะครับ แต่ก็ไม่หล่นนะครับพี่น้องครับ เนื่องจากเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็บินมาสูงนะครับ ก็ทำให้ทางกองทัพเอกราชกสินนะครับ ก็ยิงเป็นระยะนะครับ ยิงปืนกลและปืนชนิดต่างๆนะครับ แต่ก็ไม่หล่นเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบของกองทัพพม่าแต่อย่างไรนะครับ หลังจากที่มีการเข้ามาโจมตีในพื้นที่เมืองโมเยนรัฐกสินนะครับ ก็มีผู้สื่อข่าวรัฐกสินนะครับ ก็มีการเข้าไปอย่างพื้นที่เกิดเหตุนะครับ ไปถามพี่น้องชาวบ้านนะครับ พี่น้องชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ท้องถิ่นนะครับ ก็บอกว่าวันนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับกองทัพพม่าได้นำเฮลิคอปเตอร์ 1 ลำและเครื่องบินรบ 1 ลำนะครับ มาทิ้งระเบิดในพื้นที่หมู่บ้านโมยินนะครับ ในพื้นที่รัฐกสินนะครับ ก็ทำให้ทางกองทัพเอกราชกสินหรือว่า KIA นะครับ ก็ยิงปืนกระหน่ำเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบทหารพม่านะครับ แต่ก็ยิงไม่โดนนะครับ เนื่องจากเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบนั้นบินมาค่อนข้างสูงนะครับพี่น้องครับก็ทำให้วันนี้ทางกองทัพเอกราชกสินหรือว่า KIA ต้องหาอาวุธสมัยใหม่นะครับ และปืนที่สามารถยิงเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบนะครับ ก็หาปืนที่ทันสมัยนะครับ และต้องหาอาวุธใหม่ๆนะครับ เพื่อที่จะมาต่อกรกับกองทัพพม่าลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายต่อไปนะครับ วันนี้นะครับกองทัพเอกราชกสิน KIA นะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้ปืนนะครับ หรือว่าอาวุธนะครับ ที่จะยิงเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบทหารพม่าลงได้นะครับ ก็น่าจะมีอยู่นะครับ ที่ผ่านมาก็เคยยิงตกมาครั้งหนึ่งนะครับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่านะครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ แต่วันนี้น่าเสียดายนะครับ ก็ไม่ได้ตกสักคันนะครับ ในเวลาต่อมานะครับกองทัพพม่าก็นำเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบนะครับ ก็ออกจากหมู่บ้านไปนะครับ การทิ้งระเบิดวันนี้นะครับ ก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ได้รับความเสียหายไป สองหลังด้วยกันนะครับ ก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ เมืองโมยินนะครับ ก็ต่างพากันหนีออกจากหมู่บ้านไปนะครับ ไปอยู่อย่างพื้นที่ ปลอดภัยหรือว่าบนพื้นที่ภูเขานะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นการนำเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบของกองทัพพม่านะครับ เข้าไปทิ้งระเบิดในพื้นที่ หมู่บ้านโมยินนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่รัฐกะสินครับพี่น้องครับ นะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีการจับกุมนะครับ คนขับรถมูลนิธินะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ มีเหตุการณ์ ทหารพม่านะครับไล่จับกุมนะครับ คนขับรถมูลนิธินะครับกำลัง นำคนผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับเพื่อที่จะไปส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ก็ถูกทาง กองทัพพม่านะครับ ก็เลยจับตัวไปนะครับ วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ทาง รถมูลนิธินะครับ ก็เลยนำหญิงตั้งท้องนะครับ เพื่อที่จะไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลนะครับ แต่ก็ถูกทาง กองทัพพม่านะครับ ก็มีการจับตัวคนขับรถมูลนิธิไปนะครับ ก็ทำให้ พี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็เปลี่ยนหงนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาอย่างหมู่บ้านแต่อย่างใดนะครับ หลังจากที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทางญาติพี่น้องนะครับ ของคนขับรถมูลนิธินะครับ ก็พยายาม โทรศัพท์ติดต่อนะครับ แต่ก็ติดต่อไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับท่านพม่าได้จับคนขับรถมูลนิธินะครับ แต่ก็ หายไปอย่าง ไร้ร่องรอยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อทางโทรศัพท์ได้นะครับ ก็ทำให้ ญาติพี่น้องนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับ ก็เปลี่ยนหงนะครับ หลังจากที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมนะครับ ทางหญิงตั้งครรภ์และ ทางคนขับรถนะครับ วันนี้ชะตาชีวิตจะเป็นยังไงนะครับ จะปลอดภัยหรือไม่นะครับ หรือว่ายังไงนะครับ ก็ยังไม่ได้ทราบ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะครับ ของหญิงตั้งครรภ์และคนขับรถของมูลนิธิแต่อย่างไรนะครับ หลังจากที่กองทัพพม่านะครับยึดอำนาจตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ ก็มีการ ข่มเหงพี่น้องชาวบ้านนะครับ ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ นี่ก็เป็นการกระทำของกองทัพพม่าลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่านะครับ ที่ ข่มเหงรังแกพี่น้องชาวบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับ นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สดสดร้อนๆวันนี้นะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ